สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนู ผัดกะเพราลูกชิ้นใส่เป็นหน่อไม้ มีเมนูนี้เกิดขึ้นได้ ก็เพราะว่าวันนี้โละตู้เย็นค่ะ ก็จะมีลูกชิ้นที่เหลือจากการทำก๋วยเตี๋ยวกินที่บ้านนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องที่จะตำค่ะมีอะไรบ้าง วันนี้ก็จะใช้เป็นกระเทียมจีน แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมไทย ใช้เป็นพริกแห้งค่ะ แล้วก็ใช้เป็นพริกสดด้วย แล้วก็เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยขาวค่ะ พริกไทยขาวก็ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำทั้งหมดมาตำค่ะ ก็จะตำทั้งหมดนี้ให้ละเอียดค่ะ หลักๆแล้วถ้าใครไม่มีเครื่องครบเหมือนแอดมินนะคะ ก็สามารถที่จะใช้พริกกับกระเทียมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ก็คือพริกสดก็ได้กระเทียมก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้อร่อยมากกว่าก็ตำแล้วก็ใส่เครื่องตามแบบแอดมินได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ความละเอียดของเครื่องแกงแล้วค่ะ เครื่องแกงที่จะนำไปผัดกะเพราในวันนี้ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือใบกะเพราวันนี้เราใช้เป็นใบกะเพราแดงค่ะ ก็เด็ดๆนะคะ แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของลูกชิ้นที่เราทำการโละตู้เย็นในวันนี้เหลือมาจากการทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ เราก็จะนำมาหั่นครึ่งค่ะ จาก1ลูกกลมๆก็หั่นครึ่งหนึ่งค่ะ ให้เป็นชิ้นพอคำเวลารับประทานจะได้รับประทานได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็มาดูวัตถุดิบต่อไปก็จะใช้เป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้วันนี้เราใช้3หน่อค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาหั่นค่ะ วิธีการหั่นก็มีหลายแบบ แต่แอดมินก็จะหั่นเป็นแบบเส้นๆแบบนี้ค่ะ จะไม่สั้นเกินไปแล้วก็จะไม่ยาวจนเกินไปค่ะ พอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะนำหน่อไม้ไปล้างให้สะอาดสักประมาณ 2-3 น้ำค่ะ และขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆดูวิธีการหั่นหน่อไม้กันไปก่อนค่ะ ต่อไปเราก็นำหน่อไม้ไปล้างน้ำค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ไปล้าง 2-3 รอบค่ะ นำไปล้างกลับมาแล้วค่ะ ก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ติดแก๊สติดไฟ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่เครื่องลงไปผัดค่ะ ตรงนี้เราก็จะเจียวจะผัดนะคะ ให้เครื่องเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไป พอผัดมาได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป จากนั้นเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ สักเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติ เราก็จะใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ใครจะใช้เป็นไฟกลางก็ได้ หรือว่าใช้เป็นไฟแรงเลยก็ได้ค่ะ และต่อไปค่ะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไป ใบกะเพราก็ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำให้เขามีความเด้งๆไว้นะคะ พอเขาเจอความร้อนกลิ่นของกะเพรานะคะ ก็จะมีความหอมมากกว่าเดิมค่ะ และตรงนี้ค่ะ เราก็จะผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ แค่พอใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้น เห็นไหมคะ สีสันของผัดกะเพราลูกชิ้นหน่อไม้ของเราน่ารับประทานมาก ก็เกิดจากการที่วันนี้เราโละตู้เย็นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดกะเพราลูกชิ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ